สวัสดีค่ะ พบกับ วี อาร์ เอ็ม ดี KKU นะคะ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ว่าด้วยแนวปฏิบัติที่ดีค่ะ ซึ่งเป็นการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณแพรวลีวินทชัยค่ะ นักเทคนิคการแพทย์จากศูนย์ความเป็นเลิศทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ งานเวชศาสตร์ชันสูตร โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลผลงาน การประเมินและเปิดบริการ การวิเคราะห์หาลำดับเบสของสารพันธุกรรมแบบอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า Sanger Sequencing นะคะ ในการประชุมวิชาการการจัดการความรู้ Share and Learn ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือที่เรียกว่า KM and อาร์ ทู อาร์ for Innovation สองพันยี่สิบ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแพรวล
สวัสีดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ส สวัสดีค่ะ คุณแพรวลี พี่ขออนุญาตเรียกคุณแพรวลีว่าคุณแพรวนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ คุณแพรว อยากให้คุณแพรวเล่าแรงบันดาลใจค่ะ ที่ได้ทำผลงานนี้ออกมาค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
พูดถึงแรงบันดาลใจก็คงต้องอาย้อนกลับไปว่าศูนย์นี้มีที่ไปที่มายังไงอะนะคะสำหรับศูนย์เนี่ยนะคะมีวิสัยทัศน์ก็คือศูนย์ที่มีความเป็นเลิศทางการบริการทางการวิจัยนะคะแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ด้านการบริการตรวจวินิจฉัยทางชีวโมเลกุลหรือทางสารพันธุกรรมนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริการทางการแพทย์นะคะการวิจัยพัฒนาของเอ่อทาง เอ่อภาควิชาต่างๆนะคะแล้วก็การเรียนการสอนด้วยค่ะดังนั้นนะคะการมีนวัตกรรมใหม่ๆเช่นการให้บริการการตรวจลำดับเบสนะคะตั้งแต่ลำดับเบสแบบนวัตกรรม Next Generation Sequencing นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเริ่มเปิดบริการ Next Generation Sequencing แล้วนะคะต่อมาก็เลยได้มีการให้บริการการเปิดของ First Generation Sequencing หรือที่เรียกว่า Sanger Sequencing นะคะซึ่งซึ่งถือว่าเป็น
อืม
Gold Standard เลยนะคะ
อืม
สำหรับโรงเรียนแพทย์นะคะซึ่งมีศักยภาพถึงอยู่แล้วค่ะมากเพียงพอสำหรับการตรวจลำดับเบสอย่างนี้ซึ่งก็เป็นข้อดีมากๆสำหรับการมีอันนี้ให้นะคะแล้วก็ธีมที่ทำให้เกิดศูนย์นี้ขึ้นมานะคะก็คือการแพทย์ปัจจุบันนะคะเข้าสู่การแพทย์ของ Precision Medicine ขึ้นมาแล้วนะคะดังนั้นการตรวจยีนหรือว่าการตรวจทางพันธุกรรมที่ครอบคลุมจากนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะในการช่วยวินิจฉัย
อืม
โรคทางพันธุกรรมหรือว่าโรคมะเร็งต่างๆได้ค่ะ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ว่าเปิดบริการตรงนี้เราให้บริการยังไงบ้างคะ
ก็บริการปกติเลยค่ะก็คือคุณหมอสามารถที่จะ key test สั่งมาในระบบได้นะคะแล้วก็
อืม
คนไข้ที่เป็นข้าราชการเนี่ยเบิกจ่ายได้ด้วยนะคะ
โอ้น่าสนใจมากเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ ซึ่ง ซึ่งอันเนี้ยค่ะ ตอนนี้ ณ ปัจจุบันเนี้ยที่เราเปิดบริการมา เราเปิดมา เปิดมานานหรือยังนะ
ยังไม่ถึงสองปีค่ะ
ยังไม่ถึงสองปี
ประมาณปีกับอีกแปดเดือนค่ะใช่
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ประสบความสำเร็จยังไงบ้าง เล่าให้ฟังสิคะ
ก็โอ้ แรกๆก็จะมีแบบว่าคือเขายังไม่เป็นที่รู้จักกันเท่าไหร่ของศูนย์เนี้ยค่ะยังไม่ได้เป็นที่รู้จัก
ค่ะ อืม
ทางกว้างขวางเท่าไหร่อะค่ะก็จะยังไม่ค่อยมีคนส่งตรวจในตอนแรกๆแต่หลังจากที่คุณหมอคือด้วยความที่โรงเรียนแพทย์อะค่ะคุณหมอมีความรู้และมีศักยภาพเพียงพออยู่แล้วในการอ่านและแปลผลนะคะ
อืม อืม
ดังนั้นพอหมอรู้ว่ามีการส่งตรวจได้เนี่ยก็แล้วเบิกได้ด้วยเนี่ยซึ่งเป็นประโยชน์กับคนไข้อยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็ง
อืม
เราต้องการที่จะมียารักษาที่ตอบสนองดีมากกว่าการใช้ยาแบบทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะอยากส่งมากขึ้นตอนนี้ก็มีส่งมากขึ้นแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าอ่า Sanger เข้ามาทำอะไรต่อหลังจาก NextGen นะคะเพราะว่า Sanger เนี่ยเป็น gold standard ดังนั้น
ใช่
เวลาที่เราเจอยีนยีน positive ค่ะอ่าเราก็จะสามารถที่จะไป
ค่ะ
confirm Sanger ได้ด้วยตัวของเราเองด้วยห้องแลบปฏิบัติการเองเลยนะคะไม่ต้องส่งออกข้างนอกแล้วก็
อืม
Sanger เนี่ยยังมีประโยชน์ต่อในด้านงานวิจัยต่างๆนะคะก็เลยได้รับความร่วมมือกับภาควิชาอื่นๆด้วยเช่นภาควิชาชีวเคมีนะคะแล้วก็ภาควิชาพยาธิวิทยาค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีการ co กับภาควิชาชีวเคมีอยู่นะคะจริงๆแล้วเครื่องอะค่ะก็ได้รับความร่วมมือจากภาควิชาชีวเคมีก็เลยได้สามารถที่จะเอามาตั้งได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนนี้ก็ตอบโจทย์กับนโยบายหรือกลยุทธ์ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เราจะเป็น
ใช่
เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น precision medicine
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะสามารถตอบโจทย์ได้หลายๆส่วน ทั้งงานรักษาพยาบาลแล้วก็ทั้งงานวิจัย
ค่ะ ใช่
ทั้งการเรียนการสอนในภาควิชาต่างๆด้วยโอ้
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ภูมิใจไหมคะ
ก็รู้สึกเอ่อมาไกลมากอยู่นะคะศูนย์จากตอนแรกๆที่เริ่มต้นขึ้นมา
ค่ะ
ก็จะต้อง validate เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็มองเห็นอนาคตไกลๆว่าจะมีโอกาสพัฒนาได้อีกมากอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ขนาดเพิ่งเริ่มก็เอ่อมีส่วนร่วมกับหลายภาควิชาด้วยอย่างเงี้ยค่ะโอกาสพัฒนาก็จะมีมากขึ้นไปอีกค่ะ
อืม ค่ะ โอ้ ความก้าวหน้าของเราก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆรู้สึกภาคภูมิใจ
ใช่ใช่รู้สึกภาคภูมิใจอยู่ค่ะอาจารย์
ถึงตอนนี้แล้วอยากให้คุณแพรวนะคะ เล่าให้ฟังนะคะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ที่ส่งเสริมให้งานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ
อืมปัจจัยหลักๆที่สำคัญที่สุดเลยก็คือบุคลากรที่พร้อมที่จะพัฒนาเพื่อที่จะต่อยอดความรู้หรือ knowledge นวัตกรรมที่มันไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจากที่เล่าให้ฟังอะนะคะว่าโรงเรียนเอ่อโรงเรียนแพทย์ระดับโลกอย่างโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะก็จะมีทั้งอาจารย์แล้วก็หมอที่เป็นอาจารย์นะคะแล้วก็บุคลากรที่พร้อมที่จะพัฒนาจริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะผลักดันให้เกิดเอ่อ knowledge ใหม่ๆหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะอย่างที่สองนะคะก็คือทีมงานนะคะการได้รับสนับสนุนเนี่ยมันเป็นสำหรับคนทำงานแล้วมันก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งนะคะที่เราก็อยากจะผลักดันการตรวจวัดเนี่ยให้มันมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพในการวินิจฉัยมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ดังนั้นการที่ได้รับสนับสนุนสนับสนุนจากภาควิชาต่างๆนะคะหรือว่าองค์กรที่มีหัวหน้าที่เขาเปิดเปิดเปิดกว้างอะค่ะสำหรับ นโยบายต่างๆนะคะเช่นศูนย์เนี้ยจริงๆนะคะก็จะมีอาจารย์คัชรินนะคะเป็นหัวหน้าศูนย์ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นพี่แจ็คนะคะปริญญาเป็นเลขานุการ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะโคกันหรือว่าจะอยู่ภายใต้งานห้องปฏิบัติการเวชศาสตร์ชันสูตรนะคะก็จะเป็นพี่นกจันเพนค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่เป็นคนที่ดูแลพวกเราอยู่เป็นหลักอะค่ะ
ค่ะ อืม
ก็หัวหน้าต่างๆนะคะเขาให้ความร่วมมืออย่างดีค่ะแล้วก็ไม่เคยที่จะทอดทิ้งหรือว่าทิ้งให้เราสู้อยู่คนสู้อยู่แบบทีมเดียวเพราะว่าพอเพิ่งเปิดศูนย์เนี่ยทีมเราก็เป็นทีมเล็กๆที่มีคนทำงานอยู่ประมาณสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ใช่ก็เลยหัวหน้าก็เป็นกำลังใจที่ดีได้อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังจริงๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะคะเทคโนโลยีแล้วก็ knowledge ต่างๆค่ะที่มันพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะก็ถ้าเกิดเราสามารถที่จะศึกษาแล้วก็ไปพร้อมกับเขาได้นะคะเทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเราให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์
โอ้ค่ะ ดังนั้น Key Success Factor ที่ว่าเนี่ยก็ต้องไล่มาตั้งแต่บุคลากรเราหรือทีมงานเราหรืออาจารย์แพทย์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะที่เก่งๆเนาะส่วนหนึ่งเลยที่สำคัญ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือทีมของน้องๆที่ดูแลในส่วนนี้
ใช่ใช่
ส่วนที่สามก็คือผู้บริหารก็ไล่มาตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลรวมถึงหัวหน้างานที่เข้ามาสนับสนุน จริงๆคุณแพรวกำลังจะบอกว่าต้องมีเทคโนโลยีที่ดีๆใหม่ๆมาด้วยนะ ซึ่งทำให้พวกเราเกิดการเรียนรู้ได้ตลอดเวลา โห อันนี้เยี่ยมมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่บุคลากรของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนุกแล้วเราสามารถที่จะเรียนรู้กับมันได้เนี่ยยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เอาล่ะคำถามสุดท้ายท้ายจริงๆเลย
ค่ะ
แนวคิดเก๋ๆนะคะ หรือประเด็นใดบ้างที่อยากจะฝากไว้ให้สำหรับคนที่เป็นแฟนนะคะ วี อาร์ เอ็ม ดี KKU ของเรานะคะ จะได้เป็นข้อคิดเตือนใจตรงนี้นะคะ คุณแพรวมีอันไหนจะฝากไว้ไหมคะ
ก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งที่คิดเสมอเลยนะคะว่าจริงๆแล้วทุกคนน่ะจะมีความสำเร็จรอเราอยู่อ่าความสำเร็จจะอยู่ข้างหน้าเราอยู่แล้วเหลือแค่เราอ่ะก้าวไปเพื่อที่จะทุ่มเทตั้งใจทำให้เราได้เจอกับความสำเร็จนั้นนะคะแต่ละคนอาจจะมีความสำเร็จที่เอ่อไม่ไม่เท่ากันบางคนน่ะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆซึ่งก็อยากให้ลองตั้งความสำเร็จดูแล้วก็ค่อยๆก้าวไปหามันค่ะ
อืม ว้า
ประมาณนั้นค่ะ
ว น่าสนใจทีเดียว ความสำเร็จรอเราอยู่นะคะ ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นและตั้งใจจริง สุดท้ายเราก็จะเจอกับมัน และเราก็จะพยายามมันต่อไป วันนี้ขอบคุณเรื่องราวดีๆนะคะ จากนะคะ คุณแพรวลีวินทชัยนะคะ นักเทคนิคการแพทย์จากศูนย์ความเป็นเลิศทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์งานเวชศาสตร์ชันสูตร
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ